อันนี้คือเครื่องเล่นแผ่นเสียงปากแตรนะ อันนี้คือต้นกำเนิดของเครื่องเสียงที่เราเห็นในปัจจุบัน
อืม
จะไม่มีแม้กระทั่งไฟฟ้าไม่มีเลยทุกอย่างเป็นอนาล็อก
อ๋อ ว้าว
นะครับ ใช้แบบไขลานนะ แล้วก็แผ่นต้องเป็นแผ่นครั่งเท่านั้น นี่คือแผ่นครั่ง แผ่นนี้คือต้นกำเนิดของแผ่นที่มีในปัจจุบัน
อื
นะ
ม คือแผ่นเสียงเวลาเราต้องการจะได้ยินเพลงได้ยินเสียงอะไรเงี้ยคือจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือมาจากแผ่นครั่งอันนี้เลย
แน่นอนนี่คือจุดเริ่มต้นของแผ่นที่เห็นในปัจจุบัน
อ่า โอเคแล้ววิธีการเล่นก็คือต้องใช้ไอ้เครื่อง เครื่องเล่นแผ่นเสียงอันนี้เท่านั้นในสมัยนั้นใช่ไหมคะ
เครื่องเล่นแผ่นเสียงนี่ง่ายมากในการ set up ก็คือไม่มีไฟฟ้าเลยนะแล้วก็ ไขลาน ยี่สิบ ครั้ง ปล่อยลาน แล้วก็อ่านด้วยหัวเข็ม
อ๋อ ว้าว โห นานมากแล้วนะคะไม่เคยได้ยินเสียงเพลงแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ นี่มันน่าจะอายุเกินห้าสิบหกสิบปีได้เลยนะคะเนี่ย
และนี่คือเสียงของความทรงจำ
อืม